ยี่ค่ะว่ายี่จีจี้จะมาเล่นตัวกด
ตัว Block It ใช่ไหมคะ
ค่ะหนึ่งกัน
อ่ะ
หนึ่งสอง แล้วก็
ถาม
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
20
20
21
21 22 23 24 25 26 27
27อ่ะกลับทางค่ะ 28
28
กดทีละเม็ดสิลูกอ่ะกดไปก่อนนะ
กดรัวๆ โอเคไปด้านนี้
อ่ะนับต่อสิอ่ะกดก่อน
ไม่อยากงับ
ฮะ
อยากยืดแบบธรรมดา
ไม่เป็นธรรมดาเหรอโอเค
หนูกดมันก็นับไปเรื่อยๆสิ
ใช่ค่ะหนูก็นับสิเมื่อกี้28แล้วอ่ะเริ่ม28แล้วต่อไปเริ่มอะไร28แล้วก็อะไร กดทีละเม็ดสิลูก กดทีละเม็ดสิอ่ะต่อไป28แล้วต่อไปอ่ะเม็ดอ่ะทีละเม็ดนะเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
นะ
นี่ก่อน28แล้วอะไร29 29
19 29
30
นะหนูจะกดอันนี้
อ่ะเริ่มหนึ่งใหม่ฮะเริ่มหนึ่งใหม่อ่ะเริ่มหนึ่งใหม่
ฮะ
อ่ะเริ่มหนึ่งใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
แบบหนูอยากเล่นแบบธรรมดา
ฮะ
อยากเล่นแบบธรรมดาไม่อยากนับ
ไม่อยากนับเหรออ่ะโอเคโอเค รู้สึกยังไงเวลากดลงไปลูก
มันแบบจักรมันแบบนุ่มๆไปลองกด
อืม มันเป็นนุ่มมือเหรอ
เห็นไหม
เออมันเป็นนุ่มมือจริง
เฮ้ยอันนี้10 อันนี้10
ๆฮะ เหรอ
มันเป็นนุ่มๆ ฮะ หนูกดด้วย
อืม
10นุ่มมือไหม
นุ่มมือไหม
มันทำมาจากอะไรอ่ะ
มันทำมาจากพลาสติก
เดี๋ยว
อืม
จึง สีมือดีกว่าสีมือง่าย
อืม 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 อืม
จริง
ชอบไหม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ หนูจิ้มรัวๆมั่ง
อ่ะจิ้มรัวๆอืม หันมาทำดังปึ่งสิ
พอแบบจิ้มรัวแล้วมันแบบปวดมือพอแบบจิ้มรัวรัวแล้วมันแบบปวดมือ
<laughs> ฮะ จิ้มรัวแล้วปวดมือเหรอลูกเหรอ ค่อยๆจิ้มสิ แต่ส่องดู อ่า เสียงดังเสียงปึ๊กเลย มันเสียงตดเลย เหมือนไหมเสียงตดเลย <laughs>
ไทยต่อ
ฮะ
ไทยต่อ
ให้ต่ออ่ะ อันนี้รูปอะไรคะบอกเพื่อนๆที่รูปอะไรเนี่ย
ม้า
ม้าร้องยังไง ม้าร้องยังไง
เจ๊ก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 
<laughs> ม้าร้องจิ๊กเจ๊กเหรอ
ไม่
ม้าร้องยังไง กบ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  เล่น Block It สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหมคะเอาบอกลาเพื่อนๆแล้วคลิปนี้แล้ว
คลิปนี้จีจี้ขอยาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ จึง
จึงฮีกบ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 
เฮ้ย กุบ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 โอเคไปได้